กระทรวงสาธารณสุขจัดอบรมหลักสูตร Cancer Warrior รุ่นที่ หนึ่ง รองรับนโยบายมะเร็งครบวงจร ภายใต้แผนพัฒนาระบบบริการสุขภาพสาขาโรคมะเร็ง และแผนการป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งแห่งชาติ สร้างทีมต่อสู้โรคมะเร็งเป็นเครือข่ายการทำงานดูแลประชาชน ให้มีความรอบรู้และมีพฤติกรรมการป้องกันมะเร็งที่ถูกต้อง ช่วยลดอุบัติการณ์การเกิดโรคและการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งอย่างเป็นรูปธรรม ที่โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดการอบรมหลักสูตร Cancer Warrior ตอบสนองนโยบายมะเร็งครบวงจร ในทิศทางบทบาทกรมการแพทย์รุ่นที่หนึ่ง โดยมีแพทย์หญิงนวลสกุลบำรุงพงศ์คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข แพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการแพทย์ ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารกรมการแพทย์ ประธาน Service Plan สาขาโรคมะเร็งระดับเขตสุขภาพและระดับจังหวัด Cancer Warrior ระดับเขตสุขภาพและระดับจังหวัด ผู้ประสานงานด้านโรคมะเร็งและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน